จิตวิทยาทำให้แฟนที่หมดรัก กลับมาสยบอยู่ที่หน้าของคุณ จงเลิกทำตัวไร้ค่าในสายตาของอีกฝ่ายแล้วคุณจะมีค่า การที่คุณดูไร้ค่าในสายตาของอีกฝ่ายมีอะไรบ้าง ช่วยเรื่องเงิน ยิ่งคุณให้เงินอีกฝ่ายมากขึ้น support มากขึ้น กลายเป็นว่าคุณกำลังลดความรักของอีกฝ่ายลงครับ ยิ่งคุณช่วยเรื่องเงินมากเท่าไหร่ อีกฝ่ายจะยิ่งมองว่าคุณโคตรไร้ค่ามากเท่านั้นครับ แต่กลับกันนะ ถ้าคุณทำให้เขาช่วยเรื่องเงินคุณมากเท่าไหร่ อีกฝ่ายมันยิ่งผูกพันมากเท่านั้นครับ มันมีจิตวิทยาอันหนึ่งของโลกใบนี้ เราเรียกว่ากฎของ sunk cost ครับต้นทุนที่จม มนุษย์จะเจ็บปวดใจกับอะไรก็ตามแต่ที่ลงทุนผิดพลาดหรือต้นทุนอะไรที่จมหรือรู้สึกว่าตัวเองขาดทุน วันนี้พอคุณช่วยเหลือเขาไปเยอะๆ support ไปเยอะๆ แล้วพอเขาลดสถานะ คุณจะเจ็บปวดทันที ยิ่งคุณทำดีมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งดูไร้ค่า สนับสนุนเขาทุกอย่างครับ ให้ของขวัญวันเกิด ไปหาเขาถึงที่เซอร์ไพรส์อ่ะพยายามเอาอกเอาใจ พยายามทำให้เขาพึงพอใจ อะไรก็ตามครับที่สมองรู้สึกว่ามันมีความสุข แต่ไม่มีความกลัวผสม จะไม่เห็นความสำคัญ หมายความว่าถ้าคุณทำดีกับเขาให้ตายยังไงก็ตามแต่ แต่ถ้าคุณไม่เพิ่มความกลัวบางอย่างครับ ลงในจิตใจเขาครับ เขาจะไม่เห็นความสำคัญของคุณ แล้วเขาจะเห็นว่าคุณไร้ค่า แล้วเขาจะเห็นว่าคุณเป็นของตาย แล้วเขาจะไม่สนใจคุณครับ